Artist Collection.
Boys, the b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 oys.
겁이 나서 시작조차 안 해봤다면 그댄 투덜대지 말아 좀.
และหลังจากความสำเร็จของอัลบั้มเต็มภาษาเกาหลีชุดที่ 3 ที่ถูกปล่อยออกมาเมื่อปี 2011 กับอัลบั้ม The Boys ซึ่งความแรงของเพลงไตเติ้ลจากอัลบั้มชุดนี้ที่มีชื่อเดียวกันอย่าง The Boys ก็สามารถคว้าอันดับที่ 1 ได้ถึง 6 สัปดาห์ติดต่อกันบน Music Bank Chart ของสถานี KBS รวมทั้งยังทำให้ทั้ง 9 สาวซอนโยชิแดหรือ Girl Generation คว้ารางวัลต่างๆ มาครองได้อย่างมากมาย ไม่ว่าจะเป็นรางวัลนักร้องแห่งปี จากเวที Mnet Asia Music Awards รางวัลแดซังเพลงดิจิตอลจากเวที Golden Disc Award ที่ประเทศญี่ปุ่น ซึ่งนี่นับเป็นปีที่ 3 ติดต่อกันแล้วที่พวกเธอสามารถคว้ารางวัลนี้มาครองได้สำเร็จ และนอกจากนั้นซอนโยชิแดยังได้รับเลือกจากชาวเกาหลีให้เป็นศิลปินที่เจิดจรัสมากที่สุดของปี 2011 อีกด้วย
Bring the boys out. Girls' generation make you feel the heat. 전 세계가 너를 주목해. Bring the boys out. 위풍도 당당하지 뼛속부터 넌 원래 멋졌어. You know the girls. Bring the boys out.
โดยหลังจากนั้นในช่วงต้นปี 2012 ทั้ง 9 สาวซอนโยชีแดได้ไปปรากฏตัวในรายการ The Late Show with David Letterman พร้อมกับการโชว์เพลง The Boys ในเวอร์ชันดนตรีสดที่นับเป็นศิลปินเกาหลีกลุ่มแรกที่ได้ไปปรากฏตัวในรายการนี้
Bring the boys out. Girls' generation make you feel the heat. And we do it, we can't be beat. But bring the boys out. We want to win. Better tell all your friends, 'cause we get it in. You know the girls. Bring the boys out.
ซึ่งที่ประเทศอเมริกาอัลบั้ม The Boys ก็สามารถคว้าอันดับที่ 2 บน Billboard World Chart และติด Top 30 บน Heatseeker Album Chart ได้สำเร็จท่ามกลางการตอบรับที่ร้อนแรงจากสื่อมวลชนชาวอเมริกัน ก่อนจะต่อด้วยการเข้าร่วมรายการสุดยอดทอล์กโชว์ของประเทศฝรั่งเศสอย่าง Canal Le Grand Journal พร้อมกับโชว์เพลงฮิตอย่าง The Boys ซึ่งนับเป็นความร้อนแรงที่ถือเป็นปรากฏการณ์ที่ไม่ธรรมดาจริงๆ
But bring the boys out. Girls' generation make you feel the heat. And we're doing it, we can't be beat. But bring the boys out.
โดยในช่วงเดือนเมษายนของปีเดียวกันซอนโยชิแดได้เผยยูนิตแรกของพวกเธอออกมากับแทที่ซอ ที่เป็นการรวบรวม 3 สมาชิกที่มีความสามารถในด้านการร้องที่โดดเด่น ประกอบไปด้วย แทยอน ทิฟฟานี่ และซอยอน ที่งานนี้ทำเอาแฟนเพลงทั่วโลกต่างให้การจับตามองผลงานเพลงของพวกเธอเป็นอย่างมาก ที่มาพร้อมกับมินิอัลบั้มชุดแรกที่มีชื่อว่า Twinkle ที่เป็นการรวบรวมแนวเพลงอันหลากหลาย และน้ำเสียงที่เต็มเปี่ยมไปด้วยอารมณ์ที่จะมาเขย่าชาร์ตเพลงอีกครั้ง และโดยเฉพาะกับมิวสิกวิดีโอสุดอลังการที่สร้างความฮือฮาได้เป็นอย่างมากกับเพลงไตเติ้ลอย่าง Twinkle ที่ฟังแล้วชวนให้นึกถึงสไตล์ในแบบเดียวกันกับ Stevie Wonder ยุค 70-80 ที่ผสมผสานกับบรรยากาศของยุคใหม่ นับเป็นเพลงแนว soul funky dance จังหวะกลางๆ ที่น่าจะถูกใจใครหลายๆ คนเลยทีเดียว
숨겨도 twinkle 어쩌나 twinkle twinkle 어쩌나 눈에 확 띄잖아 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 베일에 쌓여 있어도 나는 twinkle 티가 나
ซึ่งทันทีที่เปิดตัวอัลบั้มชุดนี้ Twinkle ก็สามารถทะยานขึ้นสู่อันดับที่ 4 บน iTunes Album Chart นับเป็นเครื่องยืนยันถึงความนิยมของโซโยชิแดแททิซอได้เป็นอย่างดี ซึ่งสำหรับสัปดาห์หน้าเราจะกลับมาติดตามกันต่อกับตอนที่ 2 ที่จะพูดถึงผลงานเพลงภาษาญี่ปุ่นของทั้ง 9 สาวโซโยชิแดที่ถูกปล่อยออกมาในช่วงปี 2012 จะเป็นยังไงต้องกลับมาติดตามกันให้ได้กับช่วงนี้ Artist Collection
숨겨도 twinkle 어쩌나 숨겨도 twinkle 빛이 나 눈에 확 띄잖아 눈에 확 띄잖아 베일에 쌓여 있어도 나는 twinkle 티가 나.
Artist Collection.